รู้หรือไม่ ชมพู่อารยา เคยประกวด มิสมอเตอร์โชว์แต่แพ้ดาราคนนี้ ต้องบอกเลยว่าชมพู่อารยาคือหนึ่งในซุปตาร์ตัวแม่ของวงการบันเทิง ที่ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานรวมถึงชีวิตส่วนตัว และเร็วๆนี้เธอก็กำลังจะได้เป็นคุณแม่ลูกสาม เพราะลูกสาวในท้องก็อายุครรภ์จะเข้าเดือนที่เจ็ดแล้วสำหรับสาวชมพู่โลดแล่นเข้ามาทำงานในวงการบันเทิง โดยเริ่มจากการประกวดจนสามารถคว้ารางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งบนเวที Miss Motor Show Thailand เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และแน่นอนว่าย้อนกลับไปในวันนั้น ผู้ที่คว้ารางวัลตำแหน่งชนะเลิศอันดับที่หนึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นนักแสดงสาวคนดังเข็ม รุจิราช่วยเกื้อนั่นเองโดยสาวเข็มโชว์ความสามารถพิเศษเทควันโด จึงเป็นที่ถูกใจของคณะกรรมการ และคว้ารางวัลไปครองได้สำเร็จ จากนั้นเธอก็เริ่มมีงานในวงการมากขึ้น และละครเรื่องแรกเป็นผลงานสร้างชื่อให้กับสาวเข็มนั่นก็คือ สามหนุ่มเนื้อทอง รับบทเป็นหนึ่งในสามนางเอกนั่นเอง จากนั้นเราจะเห็นฝีมือการแสดงของเธอในบทร้ายซะเป็นส่วนใหญ่ ถือว่าเป็นบทที่เพิ่มสีสันของละครไทยเป็นอย่างมากจริงๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ